หมิง ชาลิสาสละโสดวิวาห์หวานกับเจ้าบ่าวนอกวงการ หมิง ชาลิสา บุญครองทรัพย์ นางสาวไทยปี 2546 ควงแขนแฟนหนุ่มนอกวงการ อรรถ วิสุทธิ์ รังษิณาภรณ์ เข้าพิธีวิวาห์อบอุ่นในช่วงเช้าวันนี้ ณ โรงแรมสยามเคมปินสกี้ ในงานหมิงสวมใส่ชุดไทยศิวาลัยสีขาวปักเลื่อม สวยละมุนตามาก ส่วนเจ้าบ่าวนั้นก็มาในสูทสีขาวสุดเนียบ ดูเรียบหรูและแมทกันอย่างลงตัว ภาพหวานของทั้งคู่นั้นถูกเผยแพร่ผ่านทางอินสตาแกรมของชาติ นพกร เพชรล้ำ เมคอัพอาร์ติสต์ชื่อดัง บ่าวสาวสวยหล่อยังไงก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ